สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ หวยเด็ดนะครับ เด็ดทุกงวดนะครับ มาดูว่า อันนี้ท่านอาจารย์เวียงพิงนะครับ ก็ให้ห้าดับห้าครับ ดับแต้มห้านะครับ ไม่มานะครับ ดับแต้มห้าล่างนะครับ ส่วนอาจารย์เจ้านี้ให้มามีสูตรด้วยครับ ดับ บนนะครับ ดับบนตัวเดียวเลยนะครับ และอาจารย์แอดมิดนะครับ ให้มานะครับ สี่ตัวนะครับ บนนะครับ สิบหน่วยเท่านั้นนะครับ ลอง ส่วนอาจารย์ท่านนี้งวดก่อนสองงวดเข้าสองสองงวดแล้วนะครับ เก้าห้าเจ็ดห้านะครับ แล้วงวดนี้ให้มาใหม่แล้วนะครับ ก็ มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เด็ดๆเลยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูก่อนนะครับ ส่วนเจ้านี้ก็ ให้ ดับ ทุกหลักบนนะครับ ดับสี่นะครับ ไม่มานะครับ ท่าน หมูป่านะครับ เงียบหมูป่านะครับ ให้ดับบนนะครับ ไม่มาบนนะครับ คู่ คู่ คู่นี้ไม่มาบนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณสำหรับหวยเด็ดหนึ่งหนึ่งหกด้วยนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ก็ลองเลือกรับชม ดูนะครับ พิจารณาเอานะครับ